ฮัลโหลแม่
ว่าไง
แม่วันนี้วันแม่แบงค์ไม่ได้อยู่กับแม่เลยอ่ะ เดี๋ยวแบงค์ร้องเพลงแม่ให้แม่ฟังแล้วกันนะ
จ้า
ฟังนะแม่ ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยตอบรับกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะ หนูขอ3,500หนูจะเป็นเด็กดี
แบงค์
ครับแม่
บล็อกเบอร์ทำไงอะลูก
<laughs> ทำไมแม่ไม่ชอบเพลงเหรอ
ไม่ได้ไม่ชอบเพลงไม่ชอบมึงนั่นแหละ
<laughs>